ดราม่าสนั่นพี่น้องขาเกิดอะไรขึ้นป้าแจ๋วโดนทัวร์ลงอย่างหนัก งานนี้บอกเลยนะว่า FC แฟนคลับนะคะ เข้าไปถล่มคอมเมนต์ป้าแจ๋วรวมไปถึงป้าแอน คนที่ดูแลน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียวเกิดอะไรขึ้นเรื่องราวเป็นยังไงมายังไง มือนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ แต่วันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะสาวไอก็อยู่กับสาวคำพลอย สวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะสาวไอจากเหตุการณ์ที่เกิดมาช่วงแรกนะคะ กับเรื่องราวที่ว่าทำไมตอนนี้คนไปโจมตีเนาะไปโจมตีไปว่าจนล่าสุดคอมเมนต์ก็คือโอ้โหไม่หวั่น คอมเมนต์เยอะมาก แล้วแต่ละคำแบบโอ้โหแทบอ่านไม่ได้พี่น้องคะกับเหตุการณ์เรื่องราวในครั้งนี้ค่ะ
คือบอกเลยนะคะพี่น้องคะแบบคือแบบเดือดมากนะคะในโพสต์ของป้าแจ๋วนะคะ น้องนาริตะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยต้องเล่าก่อนอย่างนี้นะทราบกันดีว่านะคะ ป้าแจ๋วกับนะคะป้าแอนเนี่ยเป็นคนดูแลน้องนาริตะแล้วก็น้องโตเกียว ส่วนป้าแอนเนี่ยก็คือเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ทางด้านบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยพ่อของเด็กๆเนี่ยอนุญาตให้ป้าแอนถ่ายรูปถ่ายคลิปเด็กทั้งสองคนลงสื่อโซเชียลได้
อืม
เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยก็คือมีข้อตกลงกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่ว่าจะอนุญาตให้ใครถ่ายรูปเด็กทั้งสองคน และบอสบิ๊กเนี่ยได้มีการอนุญาตเพิ่มเติมก็คือป้าแอนคนนี้ และหลังจากนั้นสาวคำพลอย
ค่ะ
วันที่บอสบิ๊กเนี่ย ประกาศว่าอยากให้ลูกทั้งสองคนไปร่วมงานวันเกิดใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไม่สามารถที่จะให้เด็กทั้งสองคนไปร่วมงานวันเกิดได้ เพราะว่าคุณแม่ให้เหตุผลว่าเด็กทั้งสองคนต้องไปโรงเรียน
ค่ะ
และหลังจากนั้นก็เหมือนว่าทั้งคู่ก็มีประเด็นกันต่อมาเนาะและทีนี้นะคะ
ใช
ทาง่บอสบิ๊กก็มาเปิดใจไลฟ์สดนะคะ บอกว่าเนี่ยตอนนี้ทางด้านคุณแม่เขาบอกว่าให้ติดต่อลูกทั้งสองคนผ่าน คนดูแลเท่านั้น
อืม
ซึ่งบอสบิ๊กก็บอกว่าเคารพการตัดสินใจของคุณแม่ที่นะคะ บอกคุณพ่อว่าเนี่ยต่อจากนี้นะ จะติดต่อลูกจะโทรหาลูกจะคุยกับลูก ต้องติดต่อผ่านคนดูแลเท่านั้น คนดูแลเนี่ยก็คงจะหมายถึงป้าแอน
ค่ะ ใช่
เพียงคนเดียวใช่ไหมสาวคำพลอย
อืม ค่ะ
แล้วทีนี้ทุกคนค่ะทัวร์มาลงป้าแอนกับป้าแจ๋วได้อย่างไรอ่ะสาวคำพลอยอัปเดตให้ FC แฟนคลับฟังสักนิดนึง
อืม ค่ะ ก็หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาเมื่อช่วงคืนๆนะคะทางป้าแจ๋วนะคะได้มีการแจ้งชี้แจงเนาะในโพสต์หนึ่งค่ะที่บอกว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวป้าแจ๋วโพสต์นะคะคือเฟซและเพจป้าแอนสายเลาะวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ๆก็เข้าเพจป้าแอนไม่ได้ไม่สามารถโพสต์หรือตอบแชทอะไรได้เลยแอนฝากถึงลูกค้าที่โอนจ่ายค่าแคบหมูนะคะขอความกรุณาทักมาที่แชทเพจป้าแจ๋วน้องนาริตะด้วยนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้คือเป็นข้อความจากทางป้าแจ๋วที่ทำการออกมาบอกนะว่าตอนนี้น่ะ Facebook เพจของทางป้าแอนเนี่ยใช้ไม่ได้เลยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วทีนี้มันก็เกิดประเด็นขึ้นมาค่ะสาวไอ
จ้ะ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของน้อง นาโตเกียว
ใช่จ้ะ
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้แฟนคลับก็หลายคนเนาะก็แบบว่าเหมือนกับว่าเพิ่นก็มีเรื่องกันอยู่แล้วล่ะในการที่ว่าแฟนคลับเนาะในการที่เป็นประเด็นขึ้นมาทุกสิ่งทุกอย่างจนล่าสุดนี้แฟนคลับก็ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อคำถามตั้งมากมายว่าเอ้าทำไมต้องมาเป็นวันนี้ด้วย
จ้ะ
ทำไมต้องมาพังวันนี้ทำไมต้องตอบแชทหรือว่าโพสอะไรไม่ได้ในวันนี้เป็นวันเกิดของน้องโตเกียว
ก็คือในวันสำคัญของน้องโตเกียววันนี้ก็เป็นวันเกิดของน้อง แล้วคนที่คือ FC แฟนคลับเนี่ยหรือว่าชาวเน็ตเขามองว่าคนที่บอสบิ๊กจะโทรหาได้จะติดต่อลูกๆได้ก็คือป้าแอนเท่านั้น แต่เอ๊ะจู่ๆเนี่ยช่องทางการติดต่อป้าแอนไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเพจ ดันมีปัญหาในวันนี้พอดี ทำไมถึงมีปัญหาวันนี้ วันอื่นๆไม่เห็นมีปัญหา จะมีปัญหาตรงกับวันนี้พอดีอะไรคือมันจะบังเอิญขนาดนั้น
ใช่ จงใจหรือเปล่าตั้งใจหรือเปล่าทำไมถึงมาพูดแบบนี้ประมาณนี้นะคะ
ซึ่งถ้าพูดถึงข้อความของป้าแจ๋วเองก็คือป้าแจ๋วเนี่ยมาแจ้ง FC แฟนคลับหรือว่าลูกค้าที่สั่งแคบหมูไปว่าแชทของป้าแจ๋วเนี่ยติดต่อไม่ได้นะไอ้ป้าแอนติดต่อไม่ได้นะ มาติดต่อป้าแจ๋วแทน
ค่ะ
แต่คนก็มองว่าเอ๊ะถ้าติดต่อป้าแอนไม่ได้บอสบิ๊กก็ติดต่อลูกๆไม่ได้เหมือนกัน ทำแบบนี้เนี่ยจงใจ หรือ ตั้งใจจะกีดกันให้ พ่อกับลูกเขาไม่สามารถติดต่อกันได้หรือเปล่านะ
บางคนบางคอมเมนต์ว่าเนี่ยมุกเก่าๆเพราะติดต่อเรื่องลูกผ่านพี่เลี้ยงคนนี้เท่านั้นประมาณเนี้ยบางคนก็ว่าเนี่ยบังเอิญจังเลยประมาณเนี้ยระวังเป็นบาปเป็นกรรมเด้อโอ้ยหลากหลายความคิดเห็นพี่น้องค่ะส่วนมากแฟนคลับบอกว่าเนี่ยมุกเดิมเหนื่อยหน่อยนะว่าสั่น แล้วส่วนมากจะเบี่ยงเบนไปทางที่ว่าไม่อยากจะให้ลูกเขาคุยกับพ่อหรือเจอแบบว่าสื่อสารกันแล้วดูคลิปนะ
เนี่ยบอกเลยนะว่าคอมเมนต์เนี่ยโดยส่วนมากแล้วนะตอนนี้คือถ้าโพสต์พูดถึงโพสต์นี้เนาะสาวคำพลอยคอมเมนต์น่ะไปในทิศทางเดียวกันก็คือเข้ามาแบบวิจารณ์แล้วก็มาต่อว่าทางด้านป้าแจ๋ว
แมนค่ะ
ว่าเอ๊ะจัดฉากสร้างเรื่องหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยบอกเลยนะว่าทุกคนเราไม่รู้เหตุผล ของทั้งคู่จริงๆเขาอาจจะมีปัญหาจริงๆก็ได้โทรศัพท์ อาจจะมีปัญหาเพจ
ค่ะ
Facebook ติดต่อไม่ได้จริงๆก็ได้ แต่ทีนี้มันก็มีช่องทางหนึ่งนะที่ทางด้านป้าแจ๋วเนี่ยไม่ได้ระบุเอาไว้ว่าติดต่อไม่ได้
อืม
มันก็คือช่องทางไลน์ใช่ไหมสาวคำพลอย
ค่ะ ใช่
บ้านเขียวก็ยังสามารถติดต่อได้นะ
สามารถโทรได้นะส่งคลิปไปให้ได้นะประมาณนี้
โทรเบอร์โทรก็ยังโทรได้ใช่ไหมสาวคำพลอย
อืม
แล้วก็ทาง
ใช่ค่ะ
โทรได้แล้วก็ไลน์ก็สามารถติดต่อได้ซึ่งไลน์เองก็สามารถวิดีโอคอลได้ด้วย
อืม
เรามองว่านะคะชาวเน็ตอย่าเพิ่งไปตัดสินใจแทนทางด้านผู้ใหญ่บ้านเลยก่อน อันดับแรกเลยผู้ใหญ่บ้านเองก็ยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใช่ไหมว่าติดต่อลูกไม่ได้หรืออะไรยังไงซึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
การโพสต์ของป้าแจ๋วจริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้เฟซอาจจะมีปัญหาจริงๆเพจอาจจะมีปัญหาจริงๆแค่มาแจ้ง
อืม ใช่
ลูกค้าที่สั่งแคบหมู
อืม
เนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนพ่อเขาอาจจะ
แล้วบางคนนะบอก เดี๋ยวทางให้สะไอพูดต่อเลยค่ะ
<laughs> ซึ่งนะคะทางพ่อเขาอาจจะติดต่อได้อยู่เขาก็เลยไม่ได้มี
อืมอืมอืม
react หรือว่ายังไม่ได้มาออกมาพูดเรื่องนี้ใดๆเนาะสาวคำพลอย
อืมใช่
จ้ะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้นะไปเห็นเม้นต์หนึ่งมาบอกว่าอ้าวป้าแอนก็มีเพจสำรองอยู่นี่ ทำไมไม่โพสต์เพจนั้นล่ะประมาณนี้แล้วถ้าเราแบบดูดีๆนะคะพี่น้องคะการที่ใช้เพจเนาะมันก็ต้องสร้างจากเฟซไหม นะคะถ้าเฟซเข้าไม่ได้
มันต้องพ่วงกัน จ้ะ
ถ้าเฟซเข้าไม่ได้เพจก็คือก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน ใช่เพราะว่าตัวนี้คนก็ว่าเอ้าเพจสำรองก็มีทำไมไม่ใช้เพจสำรองล่ะไปใช้เพจนั้นทำไมประมาณนี้นั่นเอง
จ้ะ
อืม ค่ะ
ก็จริงๆแต่จริงๆอย่างที่ว่าแหละก็คือถ้าพูดถึงเพจกับ Facebook มันเชื่อมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
มัน add เข้าเดียวกันมันจะเชื่อมกันถ้ามันมีปัญหามันจะไปด้วยกัน แต่ใดๆคืออย่างที่ว่าแหละเราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจแทนเขาเลยเขาอาจจะติดต่อได้อยู่
อืม ใช่
อาจจะไม่ใช่แค่ช่องทางเดียวที่สามารถติดต่อลูกๆได้แค่นั้นเองนะคะทุกคนค่ะใดๆก็อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์ต่อว่าใครใดๆเลยเนาะ
ค่ะ
สาวคำพลอยฝากเป็นกำลังใจให้กับทางด้านนะคะป้าแจ๋วป้าแอร์แล้วก็ happy birthday น้องโตเกียวนิดนึง
อืม ใช่ก็ขอให้เฟซหรือว่าเพจนะคะกลับมานั่นเองค่ะแล้วก็สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องโตเกียวเนาะเป็นบ่าวแล้วเสียเกียวเนาะกำลังสิว่าเออหูจักท่วมแล้วนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเลย
จ้ะ ใช่ค่ะก็ขอให้โตขึ้นมาเป็นเด็กดีเก่งสุขภาพแข็งแรงนะคะก็เป็น
ค่ะ ใช
ลูกที่น่ารักของคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แบบนี้ตลอดไปค่ะ
่ ค่ะ
สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ